สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน คลิปนี้ครูแตงโมจะมาสอนเรื่องการอ่านคำที่ประสมด้วยสระอะ รายวิชาท11101 ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอะได้ เรามาทำความรู้จักกับสระอะกันนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น อ่านว่าอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ กิจกรรม การอ่านออกเสียง เราจะมาฝึกการอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอะกันนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ คุณครูอ่านนำ นักเรียนอ่านตาม เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำที่ประสมด้วยสระอะ เราจะเริ่มจากการสะกดพยัญชนะต้น ตามด้วยสระอะ และประสมเป็นคำนะคะ ก อะ กะ จอ อะ จะ ตอ อะ ตะ บอ อะ บะ ขอ อะ ขะ สอ อะ สะ คอ อะ คะ งอ อะ งะ ยอ อะ ยะ มอ อะ มะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอะกันนะคะ คุณครูอ่านนำ นักเรียนอ่านตามค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพมะระ มอ อะ มะ รอ อะ ระ มะระ นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพกะลา กอ อะ กะ ลอ อา ลา กะลา นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้คือภาพชะนี ชอ อะ ชะ นอ อี นี ชะนี นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพ ตะปู ตออะตะ ปออูปู ตะปู นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพสะดือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพยะลา ยออะยะ ลออาลา ยะลา นักเรียนสะกดนะคะ ยะลาเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพแพะ แต่แพะถ้าเป็นชื่อทางปีนักษัตริย์เราจะเรียกว่า มะแม มออะมะ มอแอแม มะแม นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพม้า แต่ถ้าเป็นชื่อทางปีนักษัตริย์ของม้า เราจะเรียกว่า มะเมีย มออะมะ มอเอียเมีย มะเมีย นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพไก่ แต่ถ้าเป็นชื่อทางปีนักษัตริย์ของไก่ เราจะเรียกว่า ระกา รออะระ กออากา ระกา นักเรียนสะกดนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพกะละแม กออะกะ ลออะละ มอแอแม กะละแม นักเรียนสะกดนะคะ นะคะ นออะนะ คออะคะ นะคะ ปะทะ ปออะปะ ทออะทะ ปะทะ สาระ สออาสา รออะระ สาระ จะไป จออะจะ ปอไอไป จะไป ละไม ลออะละ มอไอไม ละไม ตะไบ ตออะตะ บอไอใบ ตะไบ กระทะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ กระบะ กรออะกระ บออะบะ กระบะ ประตู ปรออะประ ตออูตู ประตู กะลาสี กออะกะ ลออาลา สออีสี กะลาสี คารวะ คออาคา รออะระ วออะวะ คารวะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการฝึกอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระอะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สระอะ เป็นสระเสียงสั้น อ่านว่าอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ หากนักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจ สามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้ชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการเรียนครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ